Chabie Bird สวัสดีค่ะพบกับช่อง Chabie Bird นะคะวันนี้เราก็มาพร้อมกับเจ้าชินชิล่า รู้ไหมว่าชินชิล่าเป็นสัตว์ที่ขนนุ่มที่สุดในโลกเลยนะ นี่ เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกันนะคะว่าชินชิล่าเป็นยังไงเลี้ยงยากไหมกินอะไร ตัวนี้ชื่อชอน เขาอยู่บนไหล่ได้ด้วยนะคนเนี้ยสนิทกันแล้ว ว้ายสนิทกันแล้ว <laughs> เชื่อป้าว่าสนิทกันแล้ว <laughs> สำหรับท่าอุ้มชินชิล่าที่ถูกต้องนะคะจริงๆก็จะมี2ท่านะคะก็คือช้อนตรงใต้จักแร้ แล้วก็ช้อนตูดขึ้นมาเบาๆอย่างนี้ค่ะ จะเหมาะสำหรับชินชิล่าที่ไม่ดิ้นมากไม่ดื้อมากนี่ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งสำหรับชินชิล่าที่ดิ้นมากๆเลยนะคะเราจะต้องจับที่โคนหาง แล้วก็เอามือประคองตรงแถวๆกระดูกก้น แล้วก็ค่อยรวบเขาขึ้น นี้ค่ะ น่ารักอะ ไปวิ่งเล่นกัน Let's go เอ้า อาบน้ำเสร็จแล้วก็มากินข้าวเหรอ นี่คนนี้ชื่อช้อปปี้ อ้าววิ่งเลยแม่เฉยเลย เชอร์ล็อกมาแล้วอ้าวเชอร์ล็อกมานี่แล้ว เชอร์ล็อก นี่เห็นเชอร์ล็อกยัง เชอร์ล็อก เราชื่อเชอร์ล็อกเหรอ ช้อปปี้อยู่ไหนช้อปปี้ นี่ช้อปปี้อยู่นี่แอบดูช้อปปี้ในบ้านแล้ว ช้อปปี้ ฮัลโหล คนนี้ชื่อเชาเชาคนนี้ชื่อเชอปางคนนี้ชื่อชอน คนนี้ชื่อชากี้คนนี้ชื่อชินจัง น่ารักไหม ดูนี่ดิ นี่ให้อย่างนี้ได้ด้วยนะดูนะ เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างเรากับชินชิล่า เขาก็จะได้ไว้ใจเรามากขึ้นค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วชินชิล่าเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างห่วงตัวไม่ค่อยเชื่องเท่าแบบกระต่ายกระต่ายเขาจะค่อนข้างเชื่องกว่า ชินชิล่าเขาจะมีแบบ ช่องว่างระหว่างเรานิดนึงคือขนาดบางคนที่เลี้ยงมานานมากๆแล้วอ่ะมันยังไม่ยอมให้เจ้าของอุ้มเลยนะชินชิล่านี่ต้องแบบ ใช้เวลาด้วยกันมากๆจริงเขาถึงจะเชื่องให้ดูสิ สำหรับคนที่สนใจจะเลี้ยงชินชิล่านะคะ จริงๆหลักๆเลย ที่มีความจำเป็นมากๆคือชินชิล่าจำเป็นต้องอยู่ห้องแอร์ หรือถ้าไม่แอร์เนี่ยก็ควรจะเป็นบ้านที่มีอากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ที่ต้องการ อากาศที่เย็นค่ะ ด้วยความที่ว่าสัตว์ที่มีขนแน่นที่สุดในโลก ดังนั้นเขาก็จะร้อนง่ายมากๆ วิ่งเล่นแป๊บหนึ่งเขาก็เริ่มร้อนแล้ว ต้องคอยระวังนะ เป็นสัตว์ที่สามารถ heat stroke ได้ง่ายค่ะ ดู มันน่ารักตรงที่มันยืนถือกินสองมือเนี่ยแหละ เล่นกล้องซะด้วย น่ารักมากๆเลย ชินชีเขียว โกรธแม่เล่นกับชินชิล่า บาร์บี้เขาเป็นคนขี้งอน นี่น่ารักอะเอ้ยดูมันยืนสองขาเอยอยากได้จังเลย ขอเรานะแม่ ขอเราได้ไหม นี่แน่โอ้เยี่ยมไปเลย สำหรับชินชิล่านะคะ ก็จะเป็นสัตว์ที่ จริงๆแล้วควรจะเลี้ยงในกรงนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นสัตว์ฟันแทะที่ชอบแทะทำลายของทุกอย่างเลย ขนาดกรงมันยังแทะเลยอะทุกคน ดังนั้นเลิกคิดเรื่องที่จะ เลี้ยงเขาแบบปล่อยวิ่งทั่วบ้านได้เลย ไม่เหมือนกระต่ายค่ะ เขาจะกัดสายไฟกัดโต๊ะกัดนู่นกัดนี่ ดังนั้นควรมีกรงให้เขาได้ออกกำลังกาย แล้วก็มีไม้ให้เขาได้แทะเล่นด้วยค่ะ เขาจะได้มีความสุขแล้วก็ไม่เครียด ดูสิ กี่ตัว เต็มไปหมดเลย ชินชิล่า น่ารักเนาะ เชอร์ล็อกออกไปแล้ว เฮ้ยดูดีน่ารักอ่ะ อ่ะ มากินตรงนี้เองเลยมาอุ้ยดูดิ โหกินในชามเลยค่ะ นี่สนิทกันแล้วจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ อันน่ายังไง สนิทกันแล้วนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วอาหารหลักของชินชิล่าก็จะเป็นหญ้านะคะ พวกขนม ก็วันหนึ่งให้สักครั้งถึง2ครั้งก็พอไม่ต้องให้เป็นอาหารหลัก ไม่งั้นเขาจะไม่กินหญ้า ใช่ไหม เชาเชาเชาปาง กลับไปกินหญ้ากันด้วย ส่วนเรื่องราคานะคะ ราคาถ้าเกิดเป็นสีอย่างนี้เขาเรียกว่าสี standard สีพื้นฐานของเจ้าชินชิล่านะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 5-7 พันประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีที่เป็นสีแปลกๆหน่อย อย่างเช่น สีนี้ สีขาว สีดำ ก็จะอยู่ราคา 10,000 20,000 ลามไปจนถึง 50,000 100,000เลยค่ะ แล้วแต่ฟอร์มของเขา แล้วแต่สีของเขา ความหายาก ตอนนี้อะไรเนี่ย มานั่งอยู่ตรงข้อมือของเรา ดูขนของเขาดิ ว่านุ่มฟูละเอียดแค่ไหน ถ้าอาบทรายบ่อยๆอะค่ะ เขาก็จะขนนุ่มฟูสะอาด ชินชิล่าจำเป็นที่จะต้องอาบทรายแล้วก็อยู่ในห้องแอร์ก็เพราะว่าขนของเขาอะค่ะ สามารถทำให้เขาเป็นเชื้อราได้ง่าย ดังนั้นต้องซีเรียสมากๆเลยกับเรื่องการห้ามโดนน้ำ อากาศห้ามชื้น ต้องอยู่ที่เย็น อาบทรายเพื่อขจัดความชื้นในตัวเขาค่ะ การอาบทรายก็อาบอาทิตย์ละ1ครั้งเป็นอย่างต่ำ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชินชิล่าน่ารักหรือเปล่า ใครที่สนใจก็อย่าลืมหาข้อมูลก่อนเลี้ยงนะคะ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ กดให้เราหน่อยนะพี่ กดให้เราหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ ร้ายกาจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ กดเลยนะพี่ กดเลย กด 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 เดี๋ยวแบ่งชานมไข่มุกให้กิน